กระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยา นำคณะผู้บริหาร ศธ. ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ พร้อมขอบคุณที่ทุ่มเททำงาน เพื่อวางรากฐานการศึกษาไทย หนุนขับเคลื่อนนโยบาย CODING และบริหารจัดการน้ำ ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้นำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการ คณะที่ปรึกษา คณะทำงาน ร่วมทำบุญที่กระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ โดยมี ดร.อรรถพล สังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นำคณะผู้บริหารเข้าร่วมอวยพรปีใหม่ 2566 ณ ห้องทำงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้ ดร.คุณหญิงกัลยา ได้กล่าวขอบคุณทีมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันทุ่มเททำงาน เพื่อวางรากฐานการศึกษาให้กับประเทศไทย โดยเฉพาะการขับเคลื่อนนโยบายเรื่อง CODING และการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ อยากให้พวกเราภูมิใจที่ได้ทำงานด้านการศึกษา เพราะการศึกษาคือความมั่นคงของชาติ และขณะที่เรื่องน้ำเป็นความมั่นคงของประเทศ ขอขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทตั้งใจ ช่วยกันทำงานมาตลอดระยะเวลากว่า 4 ปีที่ผ่านมา และขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน เสียสละกันเช่นนี้ต่อไป ดร.คุณหญิงกัลยาได้กล่าวไว้ค่ะ News24 สุเทพ ลอยแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน